สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง เช้ามื้อนี้ยายหัดสิอยู่ทางโซนทางควายก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เปิดทุกเช้าวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อเช้าวันเสาร์กับวันอังคาร สำหรับมื้อนี้เป็น เช้าวันอังคารพี่น้อง ให้มาแต่เช้าผู้ใดสิมาซื้อมาขายอย่ามาสายถ้ามาสายบ่เห็นงัวได้พี่น้องเขาเจ้าเปิดซื้อขายกันแต่ตี 4ตี 5พุ่นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับนี้ยายหาก็สิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาควายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายหาสิพาไปสอบถามเบิ่งราคาควายพี่น้อง
ไล่ไล่ไล่คู่คุณ สาวหาคู่นั่น
ผู้ใดพ่อ
คู่ผู้เมียนี่ ตัวดอนกับตัวดำเนี่ยคู่
นี่บ่นี่บ่คู่นี่บ่
ครับผม
นี่บ่
ครับ
เปิดเท่าไรพ่อนี่
เปิดไว้คู่นี่สาวหาครับ
เปิดไว้คู่นี่25
ครับผม
ตัวผู้กับตัวเมียบ่
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวใดตัวเมียนี่ตัวดอนบ่
ดอน
ดอนนี่ตัวแม่พี่น้องนี่ นี่ดอนนี่คือตัวเมียพี่น้องนี่ เปิดไว้สองตัวนี่25
ครับผม
สองตัว25ตัวดำนี่ตัวผู้พี่น้องสองตัวเพิ่นขายใส่กันเด้อ
เปิดไว้อยู่แม่ก็ลูก
จ้า นี่พี่น้อง
25
เปิดไว้25บ่แยกบ่พ่อบ่แยกบ่
แยกก็ได้ตัวละ12,500
แยกนี่ตัวละ12,500
ครับผม
ถ้าแยกเด้อพี่น้องเด้อถ้าแยกนี่12,500นี่พี่น้องเบิ่งเล็บเพิ่นโลดพี่น้องเบิ่ง
เล็บดีเบิด
เบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งตนเบิ่งโตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
ตัวนี้ก็รูปรอรูปเก้า
รอเด้อพี่น้องลูกเก่าเจริญว่าซั่น
2,500ตัวนี้ก็ได้
สอง
เบอร์โทรกับ087
นี่พี่น้อง เดี๋ยวยายหาสิ ขอเบอร์โทรฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะ
087
087
255
255
1017
1017สนใจโทรหาพ่อเฟื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่พี่น้องของเพิ่นนี่งามๆเลยจ้ะ สองตัว ราคายังต่อรองได้เด้อเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้นิดๆครับ
ต่อได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อต่อหลายบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ห้องผ่านแพง
คันส่งบ่ได้ส่งฟรี
ถ้าส่งนี่
บ่ได้ครับ
คิดเป็นกิโลเนาะพ่อนะ
ครับผมกิโลละ15 บาท
กิโลละ15 บาทเด้อพี่น้องเด้อระยะทางเด้อพี่น้อง
ระยะทาง
ระยะทางเด้อกิโลหนึ่ง
กับ1,500
100 โลกับ1,500ว่าซั่น ราคาส่งเด้อพี่น้อง ราคาส่งโลละ 15 บาทแม่นบ่พ่อ
ครับผม
โลละ 15 บาทว่าซั่น ระยะทางส่งงัวส่งควายเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาพ่อเฟืองเลยจ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ พ่อเบนได้หยังมาเนาะจ้ะมื้อนี้
ได้ของรอ
ของรอ อุ้ย รอคักพี่น้อง งามๆ เลย นี่ ลูกชายบิ๊กเบิร์ด เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้ 25 ครับ
เปิดไว้ 25,000 พี่น้อง สูงอยู่ประมาณ
134 30
134 35 เด้อพี่น้องเด้อ ความสูงเพิ่น งามๆ เลยพี่น้อง
เขายังกลมๆ อยู่ อายุ
หน้าตาสวย
12 เดือนนี่แหละ
สักก็ได้ 11 12 เดือนพี่น้อง เดือนที่ 12 บ่ทันได้เต็มดอกพี่น้อง สีเหลืองดอกเหล้างามๆ เลยจ้านี่
อัตลักษณ์ครบเลย
ได้แม่ตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้
พุ่นน่ะ
พุ่น
สามสี่พุ่นน่ะ
อ๋อ นี่พี่น้องงามๆ เลยนี่ ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้น้อยหนึ่ง
ราคานี่ต่อรองได้หน่อยหนึ่งว่าซั่น พร้อมส่งฟรี
ส่งฟรี ส่งฟรี
พร้อมส่งฟรีพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์นี่พี่น้อง ตัวใหญ่น่ะก็แม่นบ่นี่
ตัวนี้ลูกช้างอุดร
ตัวนี้ลูกช้างอุดรว่าซั่นพี่น้อง
เอกสารก็มีได้เบิดนะ
เบิด
ตัวนี้ก็มีเอกสารนี่กัน
ตัวนี้ก็มีเอกสาร
ฟันน้ำนม โอ้ ฟันแท้คู่หนึ่งนี่เพิ่น
ฟันแท้คู่หนึ่ง
สูง 153
สูง 153 พี่น้อง
ครับ
ป๊าด
ใหญ่ยาว
ใหญ่ ตัวบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งเล็บเบิ่งขาเพิ่น แขนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
รอครับ
ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้เนาะ
ครับ
เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้เด้อนี่พี่น้อง
ครับ
มางามขนาดพี่น้อง เบิ่งต้นเบิ่งโตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เล็บสวย เล็บสวย อนาคตพ่อพันธุ์
ขาใหญ่แข็งใหญ่ ลำตัวยาว
เปิดเท่าไหร่ก็
75,000 บาท
75,000 บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้บ่จ้ะ
ได้น้อยหนึ่งอยู่
ต่อรองได้พี่น้อง ต่อรองได้หน่อยหนึ่ง ส่งฟรีคือเก่าว่าซั่น ราคา 70,000
อะไรคุณใหญ่
ตัวนี้ได้บ่นี่
ตัวนั้นเพิ่นจองแล้ว
เพิ่นจองแล้ว
หมูตุน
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 ปาด เพิ่นจองแล้วว่าซั่น พี่น้องงามๆ นี่เท่าใดล่ะนี่ อันจองเลย
27 ครับ
27 27,000 พี่น้อง มึงดูนี่
ตัวนึงน้อยๆ สร้างอุดร
พี่น้อง งามๆ เลยจ้า นี่บ่ลูกช้างอุดร นี่พี่น้องลูกช้างอุดรอีกตัวหนึ่ง ความสูงเพิ่นเท่าใดล่ะพ่อนี่
110 14 15
114 15 นี่แหละพี่น้อง เมตรกว่าๆ
ราคาก็หลักหมื่นเด้
ราคาหลักหมื่น
แม่น
หมื่นเท่าไหร่พ่อนี่
17,500
17,500พี่น้องต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ได้หน่อยหนึง
ต่อรองได้หน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อนี่ 17,500เอองาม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  ลูกหยังกว่าพ่อนี่
ลูกสร้างครับ
ลูกสร้างเนาะ ลูกสร้างอุดรพี่น้อง ฮะ เออ นี่พี่น้อง เบิดละไปพ่อ
นั่นละได้มีสี่ตัว
มีสี่ตัวแม่นบ่
ครับผม
หนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
81
081
896
896
6893
6893สนใจโทรหาพ่อบักเบนเด้อพี่น้องเด้อ
มาได้ครับเด้อ
ค่ะ
ได้ฝากไปส่ง
ใช่แล้วลูกโลด
นี่ได้ครับลูกโลด
ลูกโลดตัวผู้พี่น้อง ลูกโลด เปิดเท่าไดล่ะลูกโลดนี่
เปิดไป29,500ครับเนี่ย
เปิดไว้29,500
เนี่ย
29,500พี่น้องนี่
แม่นครับเนี่ย
ลูกโลด งามๆเลยพี่น้อง สูงเท่าไดล่ะนี่
130กว่าอยู่ดอก
130บวกๆอยู่พี่น้องนี่ความสูงเพิ่น
เขาหูกะกาหู
เขาทอกันกับหูแม่นบ่
โอ้หูไก่เขาอยู่
หูไก่เขา
มันก็หน่อยอยู่
ยังป่วยหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จัดระเบียบ <laughs> ให้จัดระเบียบพร้อมเด้อพี่น้อง
เออ
บ้าคักคักคัก
เดี๋ยวนะ
โอ้สั่งได้พี่น้องสั่งได้ <laughs> ได้มาจากตัวมื้อนี้
นั่นน่ะโคมหนึ่งครับนั่น27,500นะ
โคมใด
ลูกดอนนั่นละ
โคมดอนนี่
แม่นครับนั่น27,500นั่น
27,500ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่50โลส่งฟรีเลยหั่น
ราคานี่ต่อรองได้50โลส่งฟรีว่าซั่นตาโลดว่าพี่น้องห้อยโลดว่าส่งฟรีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เลย
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่แม่นบ่
แล้ว
<laughs> นี่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกตัวแม่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่แม่เพิ่นสูงหลายไปได้เลยนี่
130บวก
130บวกได้จักลูกแล้ว
ลูกสาม
ลูกตัวที่สามแม่นบ่นี่
แม่น
นี่พี่น้องลูกตัวที่สาม
เอาไว้วันนี้
ตัวที่สี่ให้ไปทับเอาว่าซั่น ห้อยโลดว่าตัวที่สี่ให้ไปทับเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยลูกตัวที่สามพี่น้อง นี่บ่มีเท่านี้บ่
ครับงัวอยู่ข้างใต้
โอ้งัวทางใต้เนาะเดี๋ยวจังสีลงไปหาเบิ่งงัวเดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนนี่พี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีได้50โลว่าซั่น
ที่50โล
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
098
098
440
440
0821
0821สนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคนะครับ
เพิ่นมีลูกโลดมาตัวเดียวพี่น้องมื้อนี้
มีลูกโลดมาตัวเดียวมื้อนี้
นี่พี่น้องบรรยากาศซื้อขายวัวควายอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่น้องเอาเวียดนามกับเขาอยู่ตัวนี้เห็นลายอยู่ตัวนี้เวียดนามเห็นลายอยู่พี่น้องนี่ก็เวียดได้นี่พี่น้องพี่เด้อยายหาสิพายางไปเบิ่งควายเนาะควายแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
พออยู่ได้หยังมาพออยู่
ได้กล้วยเท่าไงแม่
ได้ควายเถิกใหญ่ที่ขายแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ทางไหนเนาะเอาก็คือเห็นแต่จูงโอ้ลบเขาลบไปบ่นั่น
ผมน่ะโลเบ
บ่
เล็กน้อยมัน
เสีย ได้ค่าลบแล้วไปแล้วนั่น
ไอ้ผมจะไปอันนั้นลบเอาอยู่บ้านดอกมันที่ลงฮอดพุ่นคือเก่าเรากล้วยสุด
ฮะ บ่
ชุบยังไง
โอ้สองตัวนี่บ่พ่อเปิดเท่าไรล่ะนี่
บ่ต้องเบิดท้ายคลิปดอกไปอยู่พุ่นแล้วมันท่วงผม
วิสัยมันถ่วงมัน
อยู่ฮอดพุ่นแล้ว
ฮอดพุ่นบ่โอ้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 
อันนี้ในตลาดแล้วมันที่ว่าเอาไปตลาดแล้วต้นที่พ่อ
โอ้ลงตลาดแล้วว่าติมันบ่า
มันสิเว้า ผมบ่ลงกล้วยครับคันแม่ลูกงามก็นั่นอยู่
โอเคโอเคเนาะ คันแม่ลูกใครอยู่เนาะ
ที่พ่อเอาลงไปตลาดอะเตอบ่ได้ขายมันสิว่า
อันนี้ แต่ว่าตีกาพร้อมบ่ติเอาเฮ็ดจังได๋จังสิลบได้บัด
ก็ว่าย่างไหมเอาเรา
เอาหยังเอาเราลบมันเลยแม่นบ่โอ้นี่พี่น้องโอ้บ่ได้ราคาแต่ว่าสีของเฮาเสย
ให้มันเป็นทั้งที่ละเล็กน้อยมื้อนี้คือหุ่นคือกันมันลึง
บ่ มันคิดว่าสีดแล้วเฮาก็สิเอาให้มันจังซี่น่ะบ่พ่อโอ้
เป็นเรื่องเจ้าของตลาดมาดามันสั่นคือหยัง
บ่
เขาก็ปรับตัวราคาเขา
โอ้
มันเป็นเรื่องของเขาแล้วก็เลยว่าอยากเว้า
เออ
มันอยู่ลำไรน้ำผมอยู่น้ำกันโดน
ใส่ละพ่อควมใดล่ะ
นั่นละลูกน้อย
ลูกน้อยน่ะบ่โตใหญ่นี่ขายได้เป็นบ่นี่
ขายแล้วตัวนี้
โอ้เหลือแม่ลูกเนาะพ่อเนาะนี่พี่น้องยายหาสิพามาเบิ่งแม่ลูก
25,000
20,000 กับ 5,000 25,000 บาทพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้คือตัวแม่แล้วพ่อนี่
ตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะนี่อ้ายเพิ่นนี่ขายแล้วเนาะ
ขายแล้ว
อ้ายนี่ขายแล้วพี่น้องเหลือแต่แม่กับลูกหน่อยนะพี่น้องลูกหน่อยนะตัวผู้เปิดไว้20,000เท่าไหร่ก็พ่อ 25,000นี่พี่น้องเปิดไว้25,000เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องลูกตัวผู้แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง25,000 บาทความสูงแม่เพิ่นได้บ่135บวกบ่พ่อ
ห่วยบัวยุ่นแล้ว
เนาะ
สูงเด้
ความสูงเนาะแต่ว่าเฮาเว้าต่ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ135บวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อความสูงเพิ่นได้จักลูกแล้วพ่อนี่
35ขึ้นพุ่นแล้ว สี่ลูกนี่ล่ะ
สี่ลูกนี่ลูกตัวที่สี่เนาะนี่นะนี่พี่น้องลูกตัวที่สี่
บ่เป็นหยังบ่ทันได้แก่เนื้อผ้ามันดีต้นโตมันดี
เนาะ นี่พี่น้องงามๆอยู่นี่ยายหาสิย่างอ้อมให้เบิ่งพี่น้อง ยายหัดยืนสูงกว่าควายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มันก็เศร้าขึ้นอยู่แล้ว
เออ พ่อหนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
091
091
3722
3722
762
762สนใจโทรติดต่อพ่อ
แอง พ่อแอง
พ่อแองเนาะ
พ่อแอง
สนใจโทรติดต่อพ่อแองเจริญศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ก็ต่อรองได้อยู่เด้อพ่อเนาะ
กันได้
เออราคานี่คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรติดต่อพ่อแองได้เลยเด้อจ้า
ซื้อโลดซื้อช่วงซื้อช่วง
จะแม่นถืกเนาะพ่อเนาะ
คนไปซื้อเฮือแต่ช่วงมันแพง
ถืกอยู่พี่น้องมื้อนี้ถืกอยู่เด้องัวควายช่วงนี้ถืก
ชอบไป
จูงมาขึ้นรถพี่น้องเอาหอยตีได้ยังมาเนาะจ้ามื้อนี้
ได้ควายขายแล้ว
ขายแล้ว ขายแล้วโอ้มันมัน
ได้ก็ซื้อเอาอยู่
เออ
ขายเลยนะขายแล้วขายแล้ว
เออ
โอ้ยเบิ่งคน
ขายแล้วว่าสั่นขายแล้ว
ป่าเลยมึงเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้ขายก็ว่าครับเอาจังหวัดอยู่
ขายแล้วนะขายแล้วขายแล้ว
ว่าบ่ได้ยังมามันได้ขายมาใส่
โอ้ยมาจับเอาอยู่ขายอยู่
ข้าพเจ้า
บ่ต้องไปหาหรอก
พี่น้องทั้งเวียดเฮาได้หลายตัวแล้วบ่เนาะจ้า
บ่มี
บ่มีเวียดว่าบ่มีว่าซั่น <laughs> โอ้พี่น้องบ่ได้เลยบ่มื้อนี้บ่ได้เลยบ่ บ่ได้ว่าซั่นพี่น้องงัวหลายอยู่ควายหลายอยู่ซื้อบ่ทันได้ได้พี่น้องงามๆซะแล้วแต่ว่าเป็นโตผู้พี่น้อง แม่ลูกบ่นี่ แม่ลูกบ่
แม่ลูกบ่
แม่ลูกบ่ชื่อโต แม่ลูกลูกตัวผู้นะฟังนี่เนาะ
ตัวนั้นลูกตัวผู้ครับ
ตัวนี้ลูกตัวแม่เปิดเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้49ครับ
ตัวนี้เปิดไว้49,000พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้นี่พี่น้อง49,000เนาะ
ครับ
49,000พี่น้อง
ครับตัวรองได้
สองตัว49,000น่ะสองตัว
สองไม่รู้49,000มันทุกกว่าบอกคุณเวียดมานี่ซื้อไปหน่อยซอยคุณไทยไปหน่อยตอนนี้ราคามันลงแล้ว49,000สองไม่ลูกใครมีเงินมาเอาซื้อรถ
ว่า <laughs> เวียดว่าไผมีเงินมาเสือรวยว่าซั่นพี่น้องเนี่ย
อ๋อมันมีเงินสู่คนนั่นละที่แต่ว่าจะซื้อน้อยซื้อเวียดนั่นละ
เออ
มีเงินสู่คน
สร้างว่าเนาะเอ้ยเวียดก็ได้เวียดก็เว้าเป็นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แม่ลูกลูกตัวแม่แม่นบ่พ่อฟังนี่
ครับครับ
เปิดเท่าใดละพ่อนี่
ตัวนี้57
ตัวนี้57
ครับต่อรองได้ต่อได้หลายซ้ำบ่ต่อได้น้อย
ต่อได้หลายหลายว่าซั่นพี่น้องบ่ได้ต่อได้หน่อยได้ฟังแต่ว่าหลายหลายแนวว่าซั่นนี่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ต่อไปตรงนี้
มันได้จักลูกละพ่อนี่
ตัวสามครับ
ลูกตัวที่สามเนาะนี่เนาะเออมันยังสดยังตัวสอง
ตัวนี้แม่นั่นพ่อเพิ่นทับไปเดือนหนึง
โอ้ตัวสามในท้องว่าซั่นนี่ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งทางหางพี่น้องสักแต่ว่าสักกระทับได้เดือนหนึงเนาะพ่อเนาะสักกระทับได้เดือนหนึงเด้อพี่น้องเด้อ ทับโตไว้ว่าซั่นพี่น้อง ทับโตไว้ ทับโตลูกเก้าเจริญไว้ สายพันธุ์เก้าเจริญพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้ มีสองโคมเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันยืนเบียดกันไหมพี่น้อง มันยืนเบียดกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่โคมนี่ถืกกว่าโคมนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ถืกกว่าโคมลูก
ขาดหลายพี่น้อง
เท่าไหร่ เท่าไหร่
งามๆ ต่อรองได้พี่น้อง
เท่าไหร่ บ่ขาดอะ
พ่อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
มันเห็นกันแล้วนะ
081 ครับ
081
048
048
ครับ 1869
1869
พ่อบุญ กุมภาวาครับ
พ่อ
พ่อบุญ
พ่อบุญ สนใจโทรหาพ่อบุญ กุมภาวาปีเด้อพี่น้องเด้อนี่ งามๆ เลยจ้ะ แม่ลูกสองโคมพี่น้อง มันยืนเบียดกัน มันละเขาเบิ่งบ่ได้อีกโคมหนึ่ง สองโคมเด้อพี่น้องเด้อนี่ งามๆ เลยนี่พี่น้อง เวียดนาม เวียดนามเข้าหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้